สอง ห้าพระเอกหนุ่มคลื่นลูกใหม่ช่อง สาม แต่ละคนโปรไฟล์เลิศมาก เป็นคลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับ ห้า พระเอกหนุ่ม new gen ใหม่ของช่อง สาม แต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดาความสามารถเพียบ หนึ่ง กองทัพพีคกำลังได้รับความสนใจอย่างมากสำหรับหนุ่มกองทัพพีคทายาทนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างปราบยุทธพิชัย ปัจจุบันหนุ่มกองทัพอยู่ในวัย ยี่สิบ ปี แต่ความสามารถก็ไม่ธรรมดา เพราะละครเรื่องแรกก็รับบทพระเอกเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังประกบคู่นางเอกซุปตาอย่างเบลล่ารานีในละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา สำหรับเรื่องการร้องการเต้นบอกเลยว่ากองทัพพีคมีดีกรีเป็นถึงผู้เข้าประกวดรายการดังที่ประเทศเกาหลี อย่างรายการ Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีกด้วย สอง ตี๋ ธนพล หนุ่มหล่อชาวเชียงใหม่ในวัย ยี่สิบหก ปี เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Cute Boy Cute Boy จี พี เอ ดี โดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครอง ถัดมามีผลงานการแสดงเรื่องแรก Part Time The Series วัยกล้าฝัน และผลงานล่าสุดคือเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ซีรีส์วายเรื่องแรกของช่อง สาม นั่นเองค่ะสาม มีน พีรวิชญ์ นักแสดงหน้าใหม่ชาวไทยเชื้อสายจีนในวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นที่รู้จักจากบทบาทติน ในผลงานซีรีส์บังเอิญรัก Love by Chance และกำลังจะมีผลงานละครกับช่อง สาม เรื่องเพชฌฆาตจันเจ้า เคยเป็นหนุ่มโสดครีโอในฝันปี สองพันสิบเจ็ด ได้รับรางวัล The Most Brilliant and Shining Guy สี่ ริว วชิรวิชญ์ หนุ่มยิ้มหวานสายตาอบอุ่นดูโอปป้าสุดๆ มาพร้อมกับความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ปัจจุบันหนุ่มริวมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาปิงปองเยาวชนทีมชาติ ละครเรื่องล่าสุดที่เล่นกับช่อง สาม คือเรื่อง พฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อน ประกบคู่แยมมัธิราค่ะ ห้า กลัฟ คณาวุฒิ พระเอกหนุ่มขึ้นแทนซุปตาวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น บอกเลยว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก สำหรับละครเรื่องแรกที่กำลังเล่นให้ช่อง สาม นั่นก็คือเรื่อง มัดหัวใจยัยซุปตา ประกบคู่นางเอกสุดฮอตเจนนี่อลภาสณป้อมเพชร ผลงานที่ผ่านมาคือละครเลือดมังกร ตอนสิงห์ ในบททรงกลดวัยหนุ่ม ก่อนผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ กลายเป็นที่รู้จักปังมากๆ จากบทไทป์ผลงาน TharnType The Series เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้หนุ่มกลัฟโด่งดังเป็นพลุแตกเลยล่ะค่ะ